โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Backroom Backstage of Lady เขาบอกว่ายิ่งอัปเดตยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา เขาบอก อันนี้ผมก็ไม่เห็นเนาะอ่ะ ผมก็เคยไปสำรวจมาแล้ว ก็ ว่าไงดีอ่ะ คือเดี๋ยวก็เข้าใหม่ ก็คือผมเคยไปสำรวจมาแล้ว ก็เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแฮะ นะ มา หาทางออกกันเถอะ จาก Backroom Backstage of Lady เขาบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในเกม ยิ่งใหญ่ที่สุดอะมันมีสูตรหนึ่งสูตรโกงนะใช้ไม่ได้แล้วนะ ผมบอกเลย สูตรโกงใช้ไม่ได้เซิร์ฟวีสร้างมาทำไมก็ไม่อันนี้รอดเนาะเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้เอง โอ้โหโอ้อัปเดตตอนตี 5ไม่ใช่ตี 5หรอก อันนี้นาฬิกาของต่างชาติ ตี 5ของเขา แต่น่าจะเป็นนาฬิกามันบั๊กแหละ ไม่มีอะไรมากของผมอะนาฬิกาของผมอะบั๊กผมไม่รู้เวลา ว่าตอนนี้เที่ยงหรือบ่ายหรืออะไรทั้งสิ้นจะเดินต่อไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมเฮ้ยผมนึกบางอย่างออก ไอห้องแดงนั่นน่าจะพาไปเลเวล Run of Your Life หรือไม่ก็เจอแบบ Entity Skill Stealer เออ ยิ่งใหญ่ที่สุดไง เขาบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุด มันก็ต้องมีสิ่งนั้นเว้ย มันต้องมีเว้ย ถ้าไม่มีแปลว่ากระจอกแค่นั้นแหละ ผมกลับคำพูด เหมือนพี่คชา เออ ผมลอกเลียนแบบทุกอย่างแหละ เพราะผมคือนักติดลิขสิทธิ์แมนก็เคยติดลิขสิทธิ์มาแล้วสองสามครั้งนี่แหละจำไม่ได้ <laughs> นักติดลิขสิทธิ์แมนโอ้เฮ้ย ไปที่ห้องนั้น เราจะไปที่ห้องนั้นก็ไปเลเวล Run of Your Life อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้แบบ Skill Stealer Skill Stealer แบบอาจจะมีแบบไอ้พวกนั้นก็ได้ทำง่ายมากเลยนะ แต่ถ้าเขาทำเป็นแอนิเมชันแล้ว 3D แล้วแบบโคตรน่ากลัวนี่ผมจะโคตรดีเลยนะ เพราะว่า Smiler ก็ทำให้ผมน่าตกใจอยู่แล้ว จริงเนื้อหาบางส่วนอาจจะน่ากลัวจริง ไอ้ Smiler น่ากลัวที่สุดละ แต่ถ้าเขาวาดไอ้ no clipping no clipping no clip มันจะมีแบบให้ use no clip ไม่ได้เหรอ คือแบบกดกดกดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆแล้วเราจะ no clip ได้อะไรประมาณนั้นนะ น่าจะมีนะแต่น่าจะอ่ะผมอยากให้มีเกมเนี้ย The Backroom Chapter 1 ก็คือแบบเป็นเกมที่แบบรวมทุกเลเวลอะใน Chapter 1อะทั้งหมดเลย แล้วก็มีไอเลเวลไหนที่ยังไม่เคยถูกจดบันทึกขึ้นมา ทั้งเลเวลติดลบแล้วก็เลเวลไหนอะเขาจะสร้างขึ้นมาเองอะผมอยากให้มีจริงๆ เพราะผมแต่ผมก็สร้างไม่เป็นนะไม่สิ่งที่ผมสร้างเป็น The Short Backroom Backroom สั้นๆ ก็คือเลเวลมันโคตรสั้นเลย เขาบอกว่าอัปเดตนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา โอ้โหมันน่าเกรงขามอะเกมนี้โคตรน่าเกรงแล้วมันมีสูตรหนึ่งเข้าเซิร์ฟอีกไอเนี่ยไม่ได้อีกต่อไปแล้วเฮ้อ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  บอกว่ายิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มันก็ต้องมีอะไรใหญ่ๆดิ แบบ ไม่ เหมือนเดิมแฮะ แล้วไอ้สีแดงหายไปไหน ห้องสีแดงอะ อย่าบอกว่าเขาลบทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันไม่มีไง นี่ไง มาแล้ว ฮัลโหล เฮ้ยยาย เดี๋ยวอันนั้นมันเหมือนในเบครู ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแฮะ ผมจำได้ก่อนที่มันจะอัปเดตแบบเนี้ย ไอ้ก่อนที่มันจะมีอัปเดต ending น่ะ นั่นแหละ มันเคยมีตรงนึงที่เป็นรูป error แล้วเดินเข้าไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแฮะ อะไรประมาณนั้นน่ะ เรากลับไปดูดิโอ้ยไม่ต่างอะไรกันเลย โอ้ยก็เป็นแค่ห้องสีแดงโง่ๆผมจะไปตรวจทุกเลเวลเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้น กับเลเวลนั้นบ้าง โอ้ยเลเวล9ใช่9ไม่มีต่อไป ผมจะไปหามันไอเลเวลนรกนั่นนะ ก็ผมไม่ชอบอ่ะทำไมอ่ะ เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของมึงคุณ เอ้ยเมื่อกี้เกือบพูดว่า มองอึ่งออกแล้ว โอ้ย เฮ้ยไม่มีอะไรเลยไอห้องสีแดงโง่ๆนี่ ก็คิดว่าจะพาไปเลเวล Run of Your Life มันมีอะไรนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเลเวลติด-5มันเหมือนมีในเกือบทุกเลเวลเลย ผมจะต้องไปศึกษาซะแล้ว What the fuck? What the อะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยกับตัวเองจริงๆ พูดอะไรของเราก็ไม่รู้ พ่อ imposter อโมกุส ต่อตึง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  จามจาม เดี๋ยววนกลับมาที่เดิมฮะ ตึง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 ต่อตึงหนึ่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 ง ตึงตึงตึง จามจกเลเวลนี่มันตลกมันต้องเป็นยังไงเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ น่ากลัวมัน โอ้ว่าไงเพื่อนนายคือ คนที่เล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ไม่คนที่เล่นอะไรนะมันเรียกว่าอะไรวะ อะไรวะไอ สกีคนที่เล่นสเกตอยู่แล้วถูก noclip มาที่นี่อย่างนั้นเหรอส่วนฉันกำลังนั่งเล่นเกมอยู่แล้วก็ถูก noclip มาที่นี่ เกมเล่นเกมอีกทีโอ้อะไรวะเนี่ย เหมือนพูดแปลกๆโคตรแปลกเลย ชายคนนั้นได้เล่นสกีและถูก noclip มาที่นี่ ส่วนผมนั้น shit ฝนตก ฝนตกตอนที่แดดจ้า epic โอเค ขอบคุณ ผมรู้สึกว่าแถวนี้มันไม่มีอะไร ผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ยกเว้นผมต้องไปที่เลเวล15มาอาจจะมีก็ได้ เอ้ย ไม่ขี้เกียจ ผมตัดไม่ได้ด้วยสิ ไอ้นี่ น่าจะไม่มีนะ อุลตร้าแมนเนี่ย อุลตร้าแมนสีดำ อุลตร้าแมนลับ ของโลกใบนี้ ผมจะไม่พูดเยอะ เจ็บคอ เอ๊ะ <coughs> แต่ผมก็อยากพูดอยู่ดีอะไม่มีนะ ผมบอกเลย ผมรู้จัก Minecraft อะผมไม่แน่ใจว่าใครนะ พี่เขาช่อง KRK Channel อะถ้าใครเป็นเด็กอนุบาลอะน่าจะรู้จักเด็กแบบประมาณแบบโอ้โหสองเท่าที่ผมจำเลขได้2559อะ ชิตฝนตก ปิดปิดปิด ปิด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  อ่ะเรียบร้อยแล้วไปเล่นต่อมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจำได้ไอคลิปเลเวล-52อ่ะอันนั้นแหละ คลิปนั้นน่ะมีคนช่วยทำกันเยอะมาก และผมก็เกือบเตะ1 ล้าน sub แล้วโอ้ยเดี๋ยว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 เอามันไม่ขนาดนั้นโอ้ยอะไรของเราวะเนี่ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะแตะ1 ล้าน sub แล้วอะไรของกูเนี่ยกูพูดอะไรลงไป เว้ยได้ น้องไงอ่ะฉันรวย โคตรเยอะเลย บอกว่าแล้วไงอ่ะฉันรวยเพราะว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าน้ำมันวอเตอร์อยู่ไหนเหรอ I don't care I don't care I don't care ไม่สนคนอื่นสนตัวเองก่อน ผมต้องไปสำรวจให้ได้ว่ามันมีเลเวล16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42เฮ้ยลืมไปได้ยังไงอ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเตะเข้าไปแล้ว เฮ้ยขอบคุณที่บอกโอ้เกือบลืมเลเวลเต็มตำนาน ขอบคุณโอ้เกือบลืม ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะไปเลเวลฝัน ตืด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 เลเวลฟัน เร็วเร็วเร็วฟันเอ้ย すげえのเปเปอร์ ไปฉันเข้าไปกูจะไปเลเวลฟัน อยากไปเลเวลฟัน อยากไปเลเวลฟัน I want go to level fun. I want go to level fun. Okay admin นุกอัปเดต Go to level fun please please <laughs> please <laughs> อยากไป อยากไปเลเวลฟัน แอดมินชั่ว เฮ้ยนายบอกว่าอัปเดตยิ่งใหญ่ที่สุดแกลืมเลเวลในตำนานไปแล้วแกมันไลค์ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอ้แกลืมเลเวลในตำนานไปแล้วแกมันไลค์ เฮ้ยแอดมินกระจอกเลเวลฟันยังสร้างไม่ได้อีกเลยแค่วาดปาร์ตี้โกเวอร์โง่ไปแต่อย่าใส่กระโปรงเหมือนไอ้ Backroom เหมือนไอ้ Backroom Ultimate ก็แล้วกัน ก็คือเอาตัวคนเหลืองๆวาดเป็นแบบแอนิเมชันเหลืองๆอ่ะแล้วก็นั่นแหละโอ้ย ตกใจจนเด็กน้ำมันเข้าไปคิดดูดิ ฉันขอสาบแช่งแกแอดมินแกไม่ทำเลเวลฟัน แกมันชั่ว เขาคงไม่เข้าใจหรอก <laughs> กูโดนฆ่าเนี่ย แอดมินไม่เข้าใจหรอกเพราะเขาเป็นภาษาอังกฤษยังไงล่ะเราไม่มีซับให้ด้วย โอ้ไฮโอ้ไฮ ฮ่าฮ่า มึงไม่เข้าใจที่กูพูดหรอกยกเว้นเขาจะมีล่าม ยกเว้นเขาจะมีล่ามแค่นั้นแหละ แค่เขามาบอกว่า nice เพราะว่าตอนเนี้ยยอดวิวแตะพันละคลิปไอคลิปนั้นนะ มา ผมจะหาเลเวลที่มันมี art เชด อัปเดตยิ่งใหญ่ที่สุดละ ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะ แน่จริงมึงก็อัปเดตเลเวลไฟไปให้ได้ดิตอนนี้เดือดละเดือดเดือดโคตร ตอนนี้เดือด ตอนนี้ผมเดือด ผมอยากให้มีเลเวลฟันแต่มันไม่มีให้ผม เกก็ต้องตายกินกระจก โอ้ยอะไรของเราวะเนี่ย เราก็ไปเล็งผู้สร้างไม่ได้เนาะ ไปกันเถอะเพื่อน นายคืออีโมจิ อีโมจิตัวนี้ถูกใช้งาน แต่คนที่ใช้อีโมจิแกล้งอีโมจิตัวนี้จนมันถูก noclip มาใน Backroom ใช่แล้ว แล้วมันก็ได้อวตารเป็นของตัวเอง แล้วก็ได้ชื่อว่า วิช แล้วเดี๋ยวไอ map แนว generic roleplay กับเอ็มอันนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะบอก ว่ามันต้อง ผมไม่สนเนาะว่าจะปิดประตูหรือเปิด แต่หวังดี ก็จะปิดให้หน่อย เอาแต่กินมามา เฮ้ มีถูกมีสุขก็เอาแต่กินมามา เฮ้ ถูกมีสุขก็มีดีเอาแต่กินมามา เฮ้ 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 ไป ไอ้ชั่ว แก ฉันจะลากแกไปลงในล็อก อะไรของเราวะ Let's go let's go ผมจะไปเลเวล6เพื่อไปเลเวล 6.1 แล้วผมจะได้ไปที่ Insert City โอ้ ชายหัวดำ เลเวลที่มีอาหารเยอะที่สุดก็คือเลเวลฝัน เดี๋ยวทำไมกูพูดอวยเลเวลฝันขนาดนั้น เอ้ย It's so dark. Level fun โอ้ มันพาไปเลเวล6อ่ะ พิมพ์ว่าเลเวล fun แต่มันพาไป โอ้แย่ที่สุด แย่ที่สุด โถแม่ มาตรงนี้ได้ Holy fucking shit, it's a dinosaur. Jesus Christ, what the ตรงนี้ไปต่อแล้ว โอเค Let's go, let's go.
นี่ไง ร้อยฮะ Epic Trading ที่ไหนที่หนึ่ง ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันคือเลเวลอะไร อันนี้ผมงงจริงๆตอนนั้นแต่ดีผมก็ถูกมาพาไปเลเวล 6.1 เนี่ยตอนนี้มันมีกล่องบางด้วย ผมอยากดูว่า ไอ้ตรง ปิดเลเวลฟันมันเปิดหรือยัง แล้วเขามีภาพจากไอคลิปวิดีโอบ้าท่านเนี่ยไง หรือว่ามีคนถ่ายภาพมา แล้วก็มาลงให้ดู <coughs> แล้วถูกเผยแพร่เป็นไอ้ The Back Room กับชายคนหนึ่ง เนี่ยผมยัง อ๋อ ไอประตูเนี่ยบาร์เฉยๆไม่มีอะไร เปิดไว้จะได้มีคนรู้ นี่เนี่ยไอภาพเนี่ย เขาถ่ายมาได้ยังไง ขอเยี่ยมหัวหน่อยครับ ขอเยี่ยมหัวหน่อยครับ คุณเป็นฉัดเดรัจฉานครับ โอ้โห เดี๋ยวมันก็ต่อยวิก <laughs> โอ้ยไม่อยากโดนต่อย แล้วก็ไม่อยากโดนเฟซลิงกระทืบด้วย โอ้โห บอกว่าคุณเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับ โอ้โห คุณรู้สึกท้าทาย คุณรู้สึกว่าถ้ามันเก็บเบอร์เกอร์ได้นะ เก็บของอะไรพวกนี้ได้อะมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็นมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่เราจะหาเลเวลฝั่งฮะ เอ๊ะ วัดข้างบนนั้นคืออะไร เธอต้องรู้ให้ได้ sorry อะไรที่อย่าง เอ้ย เฮ้ย แปลว่ามันคือทาง ไปที่เลเวลอื่นเราจะต้องไปให้ได้อาซึเกโน เพเบอร์คานุอาซึเนวันพีซ โอ้ไปหาหมอบ้างก็ดีนะเพื่อน ตึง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  ว่าแต่เลเวลฟันหายไปโอ้ เขาคือบั๊ก และเขาชอบติดบั๊กเป็นประจำอ่ะเขาชอบ noclip เล่นและอยู่ดีๆ คนชายคนหนึ่งก็ วอยความว่างเปล่าก็ได้สร้าง backroom ขึ้นมาและเขาที่เป็นคนชอบ noclip เล่นอยู่แล้วก็ถูก noclip มาที่นี่ยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า noclip ว่าแต่ เรายังไม่ได้ไปตรงไหนวะ แล้วคนแล้วโอ้ยอยากเอาเลโตริโตสเนี่ย เลตาโรบอกเนี่ย เอาไม่ได้เหรอ โอ้แย่จังเลย ว่าแต่ทางไปเลเวลฟันตรงไหนวะจำไม่ได้ อันนี้ก็ไปเลเวล3 นี่ไง ทำไมไม่ให้ไปอ่ะ อัปเดตมา 3-4 ครั้งแล้ว เลเวลฟันก็ยังถูกปิดเหมือนเดิม epic สุดๆไปเลย ตึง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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งตึงหนึ่งตึงหนึ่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 ง อืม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 ตึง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  โอ้โห อันนี้ไม่มีอะไร อย่าไปสนใจเลย มันเป็นทางล่อลวงคนให้ไปสู่ ความว่างเปล่าแล้วเขาจะได้เล่นเกมนี้นานขึ้น จำไว้ อย่าไปเชื่อใจ เอ้ยทำไมตึกเอ็น เอ๊ะ หรือว่าทีนี้อาจจะมีทางใต้ดินแล้วที่ปล่อยนิวเคลียร์ออกมาระเบิดทั้งเลเวลทุกเลเวลใน Backroom เลย อันนี้ผมไม่เคยแน่ใจตลอดกาลเลย แต่ผมรู้สึกว่าผมแน่ใจแล้วล่ะ เราสามารถทำลายกำแพงในเลเวลใน Backroom ได้ เอ๊ะ ผมมีข้อสงสัยหนึ่ง ที่ข้อสงสัยเนี้ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่แบบ นะ ไอ้ข้อสงสัยเนี้ย ถ้าเราระเบิดเลเวลจะเกิดอะไรขึ้น คือแบบวอยจะส่งเราไปที่เลเวลฟันหรือเปล่า หรือเราจะไปที่นรก เหมือนนะที่เหมือน Backroom Backstage บอก อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ แต่ที่รู้ๆก็คือ อย่าท้าทาย Backroom เพราะว่าอย่าตะโกนด่า Backroom ไอ้ Backroom น่าโง่แน่จริงมึงก็ฆ่ากูให้ได้ดิ แล้วก็อยู่ดีๆมีสมายเลอร์มาเดกมึงอีก อย่าข้อคิดอย่าท้าทาย Backroom ตึงตึงตึง เขาบอกว่ามีประชากรเป็นพันเป็นหมื่น แปลว่าคนที่ถูก noclip มา น่าจะเป็นผู้ที่โคตรโชคร้ายอ่ะ เออ โคตรโชคร้ายอ่ะ โอ้ โชคร้ายแบบ เยี่ยม เนี่ย Party and Grover เนี่ย ทำไมเข้าไม่ได้ร้านเนี้ย อยากตายไม่พูดซ่องถ้าไม่อยากตายก็ส่งเลเวลฟันมาให้ฉันลองเล่นซะ ผมรู้สึกว่าเลเวล15มันไม่มีการอัปเดต แต่ผมก็จะไปดี แต่ผมอยาก skip จริงๆอ่ะ อยากแบบ skip แต่มันไม่ได้ไง มันถ่ายใน OBS Studio ผมต้องกัดฟัน ที่จริงผมอยากเปิดคลิปฟังมากเลยนะ แต่แบบเปิดเพลงอะไรพวกนี้ อโมกุสอะไรพวกนี้ ต่อตึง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 เปิดลิโลอะไรพวกนี้แล้วก็ติดลิขสิทธิ์ ตึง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 ต่อตึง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  ตึง ไป ลาก่อนโลกใบนี้ มันช่างสวยงาม ลาก่อนโลกใบนี้มันช่างสวยงาม ตอนที่กำลังถูกวาดนี่มันเป็นยังไงอยากรู้ หลักวิ่งเร็วขึ้นละ รู้สึกว่าอยากหันหลังแล้วก็เดินแบบนี้จะได้รู้ว่าเราขยับไหม เอ๊ะ ตอนนี้ท้องฟ้าเป็นสีเขียว โอ้ทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลย ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะแต่ผมเห็นเพราะว่าผมทำแบบเนี้ย ก็คือเราต้องเป็นคอมเท่านั้นถึงจะเห็นทำหน้าจอเต็มก่อนใช่ไหมแล้วก็ เราต้องนอนด้วยนะนอนตอนเล่นคอมอ่ะนั่นแหละแล้วก็เอาหัว วางไว้ตรง ห้ามแบบลุกขึ้นอ่ะแล้วก็เอาหัววางไว้ใช่ไหมมันจะเห็นเป็นสีเขียวเว้ย ไม่ลายตาแล้ว The Matrix The Matrix ผมชอบเรียกว่า The Matrix มากกว่า นี่ผมไม่รู้นะว่าผมเรียกถูกไหม ผมรู้จักไอ้เขาวงกตนี่ดี ไม่ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ มันไม่มี monster อยู่แล้วนี่หว่าเอ้ย ตอนนี้ผมแบบอะไรนะผมอยากรู้เนื้อเรื่อง Undertale ใช่ไหมผมก็ไปดูช่อง ไว้ผมจะไม่โปรโมทช่องพี่เขา ไม่งั้นยอด sub ผมจะน้อยลง คุณก็รู้ดีว่าเป็นช่องของใครที่เขา cast เกมอยู่กับแบบนี้เยอะ เกมแนวเนื้อเรื่องเยอะ ถ้าใครรู้ก็ไปดูซะ เพราะว่าผมอยากรู้ไงก็คือแบบนั่นแหละไม่มีอะไรจะพูดไง พูดไปเถอะ แล้วก็1 บ วก 1 เท่ากับ 2จบ อะไรของเรา อยากรู้จักใครสร้าง Backroom หมายถึงแบบในจักรวาลของ Backroom อะแล้วเขาบอกว่าความว่างเปล่าที่เป็นแบบ พระเจ้าสร้างขึ้นมาถือข้อผิดพลาดจากของพระเจ้าอะ แล้วพระเจ้าสู้กับมันไม่ได้อะอันนั้นยังพอได้อยู่ แต่มันก็ดูปัญญาอ่อนมากเหตุผลนี้ อีกเหตุผลหนึ่งคือธรรมชาติสร้างมันขึ้นมาเอง คือธรรมชาติก๊อปปี้ทุกอย่างอะ หรือไม่มันก็อาจจะเป็น error ของธรรมชาติแบบธรรมชาติเกิดการ error แล้วธรรมชาติเอาสิ่งที่ error พวกนั้นนะ ไปสร้างเป็น backroom อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้สึกว่า SCP กับ Backroom มีความใกล้เคียงกัน โคตรเยอะเลย เลเวล 3008 คือ SCP 3008 เรากระโดดไม่ได้เลยนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมหลงหรือยัง ผมรู้สึกว่าผมหลงแล้ว แต่ผมจะเข้าไปลึกกว่านี้ ลึก ลึกไปเรื่อยๆ ลึก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผม ทำอะไรอยู่กันแน่ เริ่มหลงแล้วฮะ บัตรอินแคร์ เหมือนย้อนกลับมาที่เดิมแฮะ บัตรอินแคร์สตูปอินแคร์ อ่ะ ไม่ได้หลงแฮะ เยี่ยมค่ะ เอ๊ะ แต่แถว ทำไมแถวนี้มันดูไม่มีเฟอร์นิเจอร์ แล้วผมยังไม่เจอเฟอร์นิเจอร์ซะอีก หรือว่าผมออกมา แล้วผมไปที่อื่น อันนี้โคตรไม่แน่ใจ ต้องเดินตรงไปเว้ย แล้วถ้าเราเจออะไรก็โอ๊ย ผมรู้สึกว่าแม่อยู่เลเวล12นาน แต่มันคือทางเดียวที่จะพาไปเลเวล15ใช่ ไม่งั้นก็ร้อย เดี๋ยวตาย ผมรู้สึกว่าผมกลับมาที่เดิมแฮะ ไปหากันเอาเองนะ แต่ไม่ ผมจะย้อนกลับ ผมจะไม่ออกเกม ผมรู้สึกขี้เกียจมาก ผมรู้สึกอยากไปเล่นอย่างอื่น แต่ผมก็ต้องทำเพื่อผู้ชมเยอะ ผมทำเพื่อผู้ชมเท่านั้น ผมไม่ได้หวังอะไรอีกต่อไปเลย ผู้ชมเยอะแค่นั้นแหละ ผมไม่หวังอย่างอื่น แล้วเล่น อยากให้ทุกคนหาเองให้ได้แล้วกัน แต่ผมก็อยากรู้แฮะ เดี๋ยวนะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้จบด้วยความว่างเปล่าในเลเวล12 เดี๋ยวผมจะมาต่อ ถ้าผมยังมีความพยายามอยู่ แต่ตอนนี้ผมไม่เหลือความพยายามอีกตัวแล้ว ลาก่อน